พระรัฐบาลเถระ เอตทัคคะในทางผู้บวชด้วยศรัทธา พระรัฐบาล เป็นบุตรของเศรษฐี ชื่อว่ารัฐบาลเหมือนกัน และรัฐบาลเศรษฐี ผู้เป็นบิดาของท่าน เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ทลโกทิตานิคม ในแคว้นกุลุ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จจาริกไปแคว้นกุลุ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์สาวกเป็นบริวาร ประทับอยู่ที่ตระกูลโคทิตานิคมนั้น ในขณะนั้น ชาวบ้านซึ่งประกอบด้วยพราหมณ์ และคหบดีจำนวนมาก ได้ทราบข่าวการเสด็จมา ก็พากันไปเฝ้าพระบรมศาสดา และมีชายหนุ่มชื่อรัฐบาล ไปด้วย ได้ถวายบังคมแล้ว นั่งในที่อันสมควรแก่ตน ส่วนบรรดาชนอื่นๆเหล่านั้น บางพวกถวายบังคม บางพวกได้แต่พูดจาปราศัย บางพวกเพียงแต่ประนมมือไหว้ และบางพวกก็ประกาศชื่อและโคตรของตน พระพุทธองค์ ทรงแสดงพระธรรมเทศนา โปรดชาวบ้านทั้งหลายเหล่านั้น ให้เกิดความเลื่อมใสทั่วกัน ครั้นจบพระธรรมเทศนา ประชาชนทั้งหลาย พากันกราบทูลลากลับสู่บ้านของตนของตน ส่วนนายรัฐบาลนั้น เกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้า เมื่อประชาชนกลับหมดแล้ว จึงได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลขออุปสมบท แต่พระองค์ รับสั่งให้กลับไปขออนุญาต จากบิดามารดาของตนก่อน นายรัฐบาล เมื่อได้ฟังพุทธดำรัสแล้ว รีบกลับไปบ้าน แล้วเข้าไปหาบิดามารดา กล่าวขออนุญาตบวช แต่ไม่ได้รับอนุญาต จึงเกิดความผิดหวัง ไม่ยอมรับประทานอาหาร บอกกับบิดามารดาว่า ถ้าไม่ได้บวช ก็จะขอยอมตาย บิดามารดาเห็นลูกชายทำอย่างนั้น ก็เกรงว่าลูกชายจะตาย จึงได้ไปขอร้องเพื่อนสนิทของลูกชาย ให้มาช่วยกันพูดจาอ้อนวอน เพื่อให้ล้มความตั้งใจ แต่ก็ไม่เป็นผล จนในที่สุด ก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนของลูกชายว่า ถ้าไม่ยอมให้ลูกชายบวช ลูกชายอาจจะตายจริงๆ แต่ถ้าลูกชายได้บวช เราก็ยังจะได้เห็นลูกบ้าง ในบางโอกาส หรือเมื่อลูกบวชแล้ว ได้รับความลำบาก เบื่อหน่าย ก็จะสึกออกมาภายหลังก็ได้ เมื่อได้รับคำแนะนำดังนี้แล้ว ก็เห็นดีด้วย จึงบอกแก่ลูกชายว่า พ่อแม่อนุญาตแล้ว ขอให้เจ้าบวชได้ตามความปรารถนาเถิด นายรัฐบาล ดีใจมาก รีบลุกขึ้นอาบน้ำและรับประทานอาหาร มีเรี่ยวแรงดีแล้ว ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลให้ทราบว่า ได้รับอนุญาตจากบิดามารดาแล้ว พระพุทธองค์ ทรงอุปสมบทให้เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ตามประสงค์ ครั้นบวชแล้ว ท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดา รู้สึกโศกเศร้า เสียดายลูกชาย และรู้สึกโกรธเคืองพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นต้นเหตุให้เสียลูกชาย ยามใดได้พบพระภิกษุสงฆ์จะต้องตัดพ้อต่อว่า ด้วยคำว่า เราไม่ต้องการที่จะพบเห็นพวกท่านอีกเลย เพราะเรามีลูกชายอยู่คนเดียวเท่านั้น พวกท่านก็มาพาเอาไปบวชเสียอีก ทำให้ตระกูลของเราต้องขาดทายาทสืบตระกูล พระรัฐบาลเมื่อบวชแล้ว ได้ติดตามเสด็จพระบรมศาสดา ไปที่เมืองสาวัตถี ทำความเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยความไม่ประมาท ชั่วระยะเวลาไม่นาน ก็ได้สำเร็จพระอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคล สิ้นกิเลสอาสวะทั้งปวง จากนั้น ท่านได้กราบทูลลาพระบรมศาสดา ไปสู่ทุลโกธิตนิคม อันเป็นตำบลบ้านเกิดของท่าน ได้เข้าไปพักที่สวนมิคจีรวัน อันเป็นราชอุทยาน ของพระเจ้าโกรัพยะ พอรุ่งเช้า ได้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านบ้าง แต่ไม่มีผู้ใดใส่บาตรแก่ท่านเลย ท่านเดินไปเรื่อยๆ ตามลำดับ จนมาถึงบ้านบิดามารดาของท่านเอง ท่านเห็นนางทาสี เดินถือถาดขนมบูดออกมา จึงถามว่า จะนำไปไหน นางทาสีตอบว่า จะนำขนมบูดไปทิ้ง ท่านจึงบอกให้ทิ้งลงในบาตรของท่าน นางทาสีจำท่านได้ จึงรีบกลับไปบอกท่านเศรษฐี ผู้เป็นบิดามารดาของท่าน พอได้ทราบก็ดีใจสุดประมาณ รีบออกจากบ้าน ติดตามไปพบท่าน นั่งพิงฝาเรือนคนอื่น กำลังฉันภัตตาหาร คือขนมบูดอยู่ จึงนิมนต์ท่าน ให้ไปฉันอาหารในบ้าน ท่านตอบว่า วันนี้ฉันแล้ว จึงนิมนต์ให้ท่านไปฉันในวันรุ่งขึ้น ท่านเข้าไปฉันบิณฑบาต ในบ้านของเศรษฐี บิดามารดาได้ถวายอาหาร อันปราณีตแก่ท่านแล้ว นำทรัพย์สมบัติของมีค่า ออกมาแสดงให้ท่านเห็น แล้วช่วยกันพูดจาอ้อนวอน ให้ท่านสึกออกมา ครอบครองทรัพย์สมบัติเหล่านั้น แต่ท่านก็ยังปฏิเสธ อย่างไม่มีอาลัย เมื่อฉันเสร็จแล้ว ก็กล่าวอนุโมทนา และกลับสู่สวนมิคาจีรวัน ที่พักตามเดิม วันหนึ่ง พระเจ้าโกรัพยะ เสด็จประพาสราชอุทยาน ทอดพระเนตรเห็นพระรัฐบาลแล้ว ทรงจำได้ เพราะเคยรู้จักท่าน และตระกูลของท่านเป็นอย่างดีมาก่อน จึงเสด็จเข้าไปหาทักทายสนทนาด้วย แล้วประทับนั่งณที่สมควร พลางตรัสถามว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ความเสื่อมสี่ประการ ที่บุคคลบางพวก ประสบเข้าแล้วจึงออกบวช ได้แก่ 1. ความชรา 2. ความเจ็บป่วย 3. ความสิ้นโภคทรัพย์ 4. ความสิ้นญาติพี่น้อง ก็ความเสื่อมทั้งสี่ประการเหล่านี้ ไม่มีแก่ท่านเลย ท่านได้ฟัง ได้รู้ ได้เห็น หรือมีความจำเป็นอย่างไรจึงออกบวช พระรัฐบาลเถระ ได้ถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมาได้ฟังธรรมมุทเทศสี่ประการ จากพระบรมศาสดา จึงออกบวช ธรรมมุทเทศสี่ประการนั้นคือ 1. โลกคือหมู่สัตว์ อัญชลาเป็นผู้นำ นำเข้าไปใกล้ไม่ยั่งยืน 2. โลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีผู้ป้องกัน ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน 3. โลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตน จำต้องสละสิ่งทั้งปวงไป 4. โลกคือหมู่สัตว์ พล่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหา พระเจ้าโกรัพยะ ได้สดับพระธรรมเทศนา ชื่อธรรมมุทเทศ ของพระบรมศาสดา ที่พระรัฐบาลแสดงให้พระองค์สดับแล้ว เกิดศรัทธาเลื่อมใส จึงตรัสสรรเสริญว่า พระธรรมเทศนานี้น่าอัศจรรย์ และตรัสอนุโมทนา แล้วเสด็จกลับสู่พระราชนิเวศ พระรัฐบาลนั้น นับว่าท่านเป็นพุทธสาวก ที่บวชด้วยความศรัทธาอย่างจริงใจ ถึงกับแก่บอกบิดามารดาว่า ขอยอมตายถ้าไม่ได้บวช จนกระทั่งบิดามารดา ต้องยินยอม เพราะเหตุนี้พระบรมศาสดา จึงทรงยกย่องท่าน ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้บวชด้วยศรัทธา ท่านดำรงอายุสังขาร ช่วยเหลือกิจการพระศาสนา สมควรแก่เวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน